สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบอนสี ในช่วงของเดือน พฤษภาคม ช่วงต้นเดือนนี่นะคะ นี่เป็นต้นเงินทองนาค พอมาหน้าร้อนนะคะ อากาศ ร้อน เขาก็ดูสวยงามค่ะ เงินทองนาคดูสีของเขานะคะ เป็นยังไงมั่งเอ่ย ต้นเขาไม่สูงนะคะ ทรงพุ่ม แต่ก็ใบสวยสดงดงาม อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้นึกว่าเขาจะไม่สวยซะแล้ว ปรากฏว่าสวยมากๆ นี่คือวังทองค่ะ วังทองแสนสวยนะคะ แล้วนี่ก็คือ เพชรเจ็ดสีของเราค่ะ ใบโตมากเลยนะคะ เดี๋ยว จับพุ่มให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เพชรเจ็ดสีนะคะ เพชรเจ็ดสีงามๆ ให้ดูความงามของใบเขานะคะ ก็แตกต่างกันไป อันนี้ใบใบแก่จัดนะคะ ใบล่างสุด เขายังงามอยู่เลยยังไม่เอาเขาออกนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักนะคะ เพราะหลอดใหม่กำลังแทงออกมา เดี๋ยวคงต้องเอาเขาออกค่ะ หลังจาก จบคลิปนี้นะคะ แต่รู้ไหมคะว่าไอ้ที่สวยไม่แพ้ใครอีกตัวหนึ่งนี่คือเป็นลูกไม้นะคะ ใบเขาโตมากๆเลยค่ะ อู้วันนี้ลมแรงมากค่ะ หลอดใหม่ก็แทงออกมาแล้ว แต่เขาสวยนะคะ เลยเอามาฝากเพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันค่ะ ใบเขาโตมากค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ ว้าว ถ้ามี ปกติถ้าเป็นคนที่เขาทนุถนอมบอนสีดีๆ เขาก็จะมีไม้มาค้ำใช่ไหมคะ ตรงนี้ ให้ทรงใบเขาสวยงามนะคะ แต่นี่เขาแข็งแรงมากเลยค่ะ ก้านเขาโตนะคะ เนี่ย สวยงามแปลกตาดีค่ะ วันนี้ก็พามาให้ชมประมาณ สามสี่ ต้นเนี่ยค่ะ ให้ดูว่าความงาม ในโทนสี แดง ก้านดำ กระดูกดำเนาะ กระดูกดำที่ชื่อว่า วังทอง หน้าตาเป็นแบบนี้ ในช่วงอากาศร้อนๆ ของเดือนพฤษภาคมค่ะ และนี่ก็คือเงินทองนาคค่ะ สีสันสวย บอนโทนสีเหลืองนะคะ สวยจริงๆค่ะ เงินทองนาค และนี่ก็ เพชรเจ็ดสีนะคะ สวยงาม ตามท้องเรื่อง และนี่ก็คือลูกไม้สวยๆอีกหนึ่งชนิดค่ะ ที่นำมาฝากกัน ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันในคลิปถัดๆไปค่ะ